สวัสดีค่ะ เจอเจอกันกับอีกหนึ่งรอบประชาสัมพันธ์ในช่วงบ่ายๆนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังเดินทางผ่านสัญจรไปมานะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่อยู่รอบๆบริเวณสยามชัยของเราอำเภอคูขันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่รอบๆบริเวณสยามชัยของเรานะคะ ท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับแคมเปญสุดพิเศษนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแบรนด์ไฮเออร์ของเรานั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ติดต่อกันยาวนานมามากถึง สิบสี่ ปีซ้อนเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้ทางแบรนด์ไฮเออร์ของเราเขาได้ยกขบวนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มาเพื่อลดราคารวมทั้งของแจกของแถมอีกอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าของแบรนด์ไฮเออร์ของเรานะคะ ครบตามเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น เครื่องซักผ้าแอร์นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าตู้แช่ ครบตามเงื่อนไขของเรา เมื่อซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะ รับไปเลยนะคะ เสื้อยืดสวยๆจากไฮเออร์ของเรานะคะ แล้วก็กระเป๋าไปเลยหนึ่งใบนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รับไปเลยนะคะ แก้วเยติ เก็บความเย็นนะคะ หรือว่าร่มหนึ่งอันนะคะ แบบนี้นะคะ แดดแดดร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นร่มก็ได้นะคะ สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ซื้อครบ สองหมื่น บาทนะคะ ท่านจะได้รับเป็นชุดหม้อสแตนเลสแบบนี้สามใบไปเลยค่ะเรียกได้ว่าคุ้มกันสุดๆไปเลย คุ้มแล้วยังไม่พอนะคะ เมื่อคุณลูกค้าช็อปครบ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ท่านก็จะได้รับกระเป๋าเดินทางนะคะ ล้อลากใบใหญ่ๆกลับบ้านไปได้เลยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆโปรโมชั่นของเรานะคะ จัดมาตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม ซึ่งก็เป็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของเราแล้วนะคะ รีบเดินตรงมาที่บูธไฮเออร์ของเราได้เลยนะคะ อยู่ตรงสยามชัยนะคะ วันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเออร์นะคะ เขาได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับหน้าร้อนเลยนะคะ และนอกจากนั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเออร์นะคะ ก็สามารถนำเมสเสจของท่านนะคะ มาร่วมเล่นเกมสนุกสนุกกับเราได้นะคะ ด้วยการเล่นเกมหมุนวงล้อมหาสนุกเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่อที่สองนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยรับเมสเสจมาแล้วก็มาแสดงหน้าบูธแล้วก็มาร่วมเล่นเกมเพื่อลุ้นรับของรางวัลไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าพัดพับนะคะแบบนี้ แล้วก็จะเป็นทั้งแก้วนะคะ แล้วก็เสื้อยืดสวยๆจากไฮเออร์ของเรานะคะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ก็รีบเดินตรงเข้ามาเลยค่ะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ทางเราก็ยังมีพี่ๆทีมงานนะคะหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ จากบริษัทไฮเออร์นะคะ คอยให้คำแนะนำคุณลูกค้ามีปัญหาด้านใดหรือว่าอยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นไหนนะคะเอ็กแบบไหนก็แวะมาสอบถามเราได้เลยที่บูธนะคะ และรวมไปถึงสินค้าทุกตัวของไฮเออร์ของเรานะคะเขาก็ยังมีบริการรับประกันที่ยาวนาน และยังมีบริการหลังการขายค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ไฮเออร์แล้ว เกิดว่ามีปัญหาหรือว่าชำรุดนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถโทรไปที่เบอร์ call center เบอร์ ไฮเออร์แคร์ หนึ่งเเจ็ดแปดเก้า ค่ะ มีปัญหาอะไรโทรแจ้งเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากบริษัทส่งตรงไปดูแลคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว และรวมไปถึงสำหรับคุณลูกค้าที่บอกว่าอยากจะซื้อสินค้าเป็นเงินผ่อนค่ะ ทางสยามชัยของเรานะคะเขาก็ยังมีบริการซื้อเงินผ่อนด้วย โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิต อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ติดแบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้ค่ะ เพียงแค่ท่านมีบัตรประชาชนประชาชนแค่หนึ่งใบนะคะ ก็สามารถมาซื้อสินค้าเป็นเงินผ่อนกับเราได้เลย ผ่อนเริ่มต้นงวดแรกนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพียงเท่านี้นะคะ ท่านก็สามารถรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของไฮเออร์ของเรากลับบ้านได้เลยนะคะ และเขาก็ยังมีบริการจัดส่งฟรีแล้วก็ติดตั้งฟรีอีกด้วย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าของไฮเออร์ของเรากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่จัดโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ